พูดเหมือนแม่นี่ร้ายนะแต่เธอไม่รู้เหรอว่า ตอนพวกเธอเด็กๆอ่ะฉันต้องอดทนกับพ่อเธอแค่ไหน นี่ฉันเห็นว่าพวกเธอโตแล้วฉันก็ ไม่จำเป็นต้องมานั่งเป็น อะไรที่จะต้องมาคอยรองรับอารมณ์พ่อเธอแล้วนะฉันถึงได้แข็งขืนเอาบ้างอะนะ ตอนพวกเธอเด็กๆเนี่ยถ้าฉันไม่ยอมบ้างอะทะเลาะกันอะพวกเธอไม่มีทางมีความสุขหรอกจะบอกเลย เธอลองนึกดิว่าเมื่อตอนพวกเธอเล็กๆอ่ะ ฉันทะเลาะกับพ่อเธอน่ะ บ่อยมากขนาดไหน แล้วไปดูคู่อื่นแล้วกันก็สิทะเลาะกันอย่างกับอะไร
ทำไม
อ่ะแล้วไม่จริง หรือไม่จริง
จะตอบประเด็นทำไมอีดอกนั่งเงียบๆ
ไม่จริงเมื่อตอนพวกเธอเด็กๆฉันต้องเก็บ ความรู้สึกอะไรไว้ตั้งเยอะตั้งแยะนะ ตั้งแต่อยู่กับย่าเธออยู่บ้านย่าเธอจนมาอยู่บ้านตัวเอง
มาเรื่องยากอยู่ใช่ไหม
ก็บอกให้ฟังไงว่าฉันต้องอดทนขนาดไหน เคยคิด